เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว ลูก้า โมดริช ราชาไร้มงกุฎในนามทีมชาติ นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าเนชั่นลีกที่สนามสตาดิโอนเฟเนยูดจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติสเปน และเป็นการสมหวังในโทฟี่รายการนี้เสียที หลังจากที่เคยเป็นรองแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และยังเป็นแชมป์รายการแรกของกุนซือใหม่ของพวกเขา อย่างหลุยส์ เดลาฟูเอนเต้ อีกด้วย แต่ท่ามกลางความยินดีของฝั่งผู้ชนะ ทางฝั่งรองแชมป์อย่างทีมชาติโครเอเชีย นับเป็นความผิดหวังหนที่สองที่ทำได้เพียงรองแชมป์ทั้งในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด และการชิงชนะเลิศอย่างยูฟ่าเนชั่นลีกนั่นเอง ทำให้สลัตโก ดาลิช นายใหญ่ทีมชาติโครเอเชียต้องรอคอยความสำเร็จกันต่อไป แต่กับกัปตันทีมในวัย สามสิบเจ็ด ปี อย่างลูก้า โมดริช ต้องผิดหวังไม่สามารถคว้าโทฟี่ในระดับนานาชาติได้อีกครั้ง และอาจนับถอยหลังในการอำลาทีมชาติแล้วด้วยวัยที่มากขึ้นทุกวัน แม้ในระดับสโมสร ลูก้า โมดริช เป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการฟุตบอลและยอดเยี่ยมถึงขั้นก้าวขึ้นไปหยุดสถิติการคว้ารางวัลความสำเร็จส่วนตัวของทั้งเลโอเนล เมสซี่และคริสเตียโน โรนัลโดในรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันสิบแปด จากเด็กหนุ่มในสโมสรดินาโมซาเกร็บก่อนที่จะไปเติบโตกับสโมสรดังในอังกฤษอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนจะเป็นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจ่ายเงินในราคา สามสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบสอง ในการคว้าตัวมาร่วมทีมและไม่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แฟนๆเท่าไหร่นักในช่วงแรกของเขาในการค้าแข้งที่เรอัลมาดริดก็ถูกบรรดากูรูและสื่อชื่อดังในสเปนยกให้เป็นดีลที่ล้มเหลวของสโมสรไปแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปจากการทำงานอย่างหนักและเป็นการประสานงานร่วมกับโทนี่โครสและคาเซมิโร่ก่อกำเนิดเป็นสามเหลี่ยมในแดนกลางที่ทรงพลังที่สุดและยืนระยะคว้าความสำเร็จมามากมาย เห็นได้จากแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ได้มาแล้ว สี่ ครั้งในรอบ เจ็ด ปี แต่กับความสำเร็จในระดับนานาชาติ แม้โครเอเชียจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ผลงานของพวกเขาทั้งในฟุตบอลโลกทั้งสองครั้ง และในยูฟ่าเนชั่นลีกในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านมา อาจเป็นเรื่องน่าเสียดายที่นักเตะระดับลูก้า โมดริชจะไม่ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติ แต่ก็ไม่อาจบดบังความสำเร็จที่เขาได้แสดงให้เห็นตลอดการค้าแข้งของเขา นับตั้งแต่เด็กน้อยที่เล่นฟุตบอลจากลานจอดรถของโรงแรมโคโรวาเล่ในโครเอเชีย สู่ยอดนักเตะในถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวคงไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วสำหรับลูก้า โมดริชก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนัง ลูก้า โมดริช ราชาไร้มงกุฎในนามทีมชาติ ขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ